เอาไปเลยที่ท่านนายกนะครับนะข้อวัวหน้าส่วนราชการนะครับพัฒนาประเทศครับช่วยกันพัฒนาประเทศในการประชุมให้นโยบายรับกระทรวงนะครับพร้อมทาง สร้างให้ถูกกระทรวงนะครับเร่งผลักดันงบลงทุนกว่า เก้าจุดหก แสนล้านบาทเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยนะครับหวังสร้างรายได้กับประชาชนอยู่ดีกินดีนะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท้านะครับครั้งที่สี่ของปีนี้ พร้อมรับฟังนะครับการนำเสนอข้อมูลภารกิจการดำเนินงานนะครับสำคัญของกระทรวงการคลังรวมทั้งการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหารือด้านเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ
ท่านนายกก็ยังกล่าวด้วยนะคะว่ากระทรวงการคลังเป็นเสาหลักด้านการคลังของประเทศในการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจพัฒนาด้านเศรษฐกิจให้ยั่งยืนโดยเครื่องมือสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านการใช้จ่ายของภาครัฐพร้อมกับสั่งการทุกกระทรวงให้แรงผลักดันงบลงทุนว่า เก้าจุดหก แสนล้านบาทลงในระบบเศรษฐกิจค่ะเพื่อสร้าง จี ดี พี ให้ประเทศและก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนให้คนไทยเนี่ยกินดีอยู่ดีกันต่อไปค่ะและก็ท่านก็ย้ำด้วยค่ะว่าหากทุกหน่วยงานแรงรัฐเบิกจ่ายงบประมาณตั้งแต่ต้นปีเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ร้อยละแปดสิบก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดเอาไว้โดยในปีนี้นะคะก็จะเป็นการทำงานเชิงรุกมีการติดตามจากทำเนียบรัฐบาลไม่ปล่อยไปถึงปลายปีแล้วมาดูทีหลังนะ
อืม